สวัสดีครับ มีใครเห็นผมไหมครับ อ๋อ อ๋อ คีรีไหลไป งั้นเดี๋ยวเรา สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ สวัสดีครับ ขออนุญาตสักครู่นะครับ โอเคครับ โอเค เก็บคลิปเรียบร้อย วันนี้เซิร์ฟดูเงียบๆนะทุกคน ว่าไปไหม วันนี้ผมมาแป๊บเดียวนะครับทุกคน สวัสดีคนดูหนึ่งคนกันด้วยนะครับ เอา ปกคลิปเดิม แป๊บนะทุกคน สักครู่ เดี๋ยวขออนุญาตตัดภาพสักครู่นะครับทุกคน เนาะ เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะครับ เข้าสู่หน้าตัวเกมอีกครั้งอย่างยิ่งใหญ่ โอเคครับ เรียบร้อย โอเคครับผม เราเกิดมาในเมืองที่ดีนะครับทุกคน งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย อันนี้คือพอเรามาแล้วใช่ปะทุกคน เราเกิดมาแล้วอย่างนี้ก็ให้เราเดินไปตรงนี้เลย รับของเด็กใหม่นะครับ นี่เป็นไง เหมือนผมสอนใหม่หมดเลยเนาะ ก็ตามนี้เลยครับ ของขวัญเด็กใหม่ที่เราก็ได้ครับ เป็นแคปซูลของเงินติดตัวอะไรประมาณนี้ครับ โอเค เข้าเรียบร้อย แล้วตรงนี้เป็นแก๊งเด็กใหม่ครับผม เราจะเลือกเข้าไม่เลือกเข้าก็ได้นะ แต่ผมไม่เข้า เป็นประชาชนก็ดีเหมือนกันนะ อ๋อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ แคปซูลกับกล่องเนาะ ใครเปิดก็ได้ไม่เปิดก็ได้แต่ผมเปิดเลย ทับเปิด แคป ตูน ปั้ง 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 แล้วก็เปลี่ยนเป็นเปิดกล่องนะครับ อย่างนี้เอาเปิดล่องทำไมกล่อง นี่ครับเขาก็ให้กล่องเรามาประมาณห้า เปิดเลย โอเคกล่องมาละ ผมก็ตั้งประมาณนี้นะครับ เรามี point ห้าพันด้วยเนาะเราจะไปทำอะไรก็ได้ที่เราอยากทำเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปทำงานกัน สิ่งเลยวัยรุ่น เงี้ stream lag มาทุกคน เฮ้ย ทำไมมัน lag จังวะ เออ เออเอทำไม stream มันค้างเฮ้ งงแด่วเลย stream ค้างว่าซ่าน ปรับเหลือหนึ่งสี่สี่แบบ วันนี้ stream อาจจะไม่เต็มจอนิดนึงเนาะ setup ใหม่หมด ซี พี ยู สามสิบ เอฟ พี เอส ตั้งค่าแบบ อู้ lag เหมือนกันนั่นเนี่ย จะว่าไปแล้ว อู้ เอฟ พี เอส ตก ตกแบบตกคักๆเลยทุกคน โอ้ไอไอเต้า เวลาค้าง คิด ทำไมมันแหลกจังวะ คิด กำแล้ว